เอาเลย อัดแรงๆเลยอัดแรงๆเครื่องแรงๆเลย นี่ฮะ นี่เกียร์สองครับฟรีฟรีฟรี นี่ฮะตัวของแท้ต้องแบบนี้ฮะ โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองช่างเพียงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นคือร้านปอปาพันไม้อีกแล้วนะครับท่านวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถฟอร์ดนะครับ 6,600 นะครับวันนี้เข้ามา2คัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าทั้ง2คันนี้ ความแตกต่างจะเป็นอย่างไรคันแรกรีวิวไปแล้วนะครับเหลืออีก1คันครับคันที่2พาทุกคนไปดูกันนะครับว่า รถไถ 6,600 ตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะครับราคาเท่าไหร่มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับถ้าท่านใดที่ต้องการจะรับชมคลิปวิดีโอของพรรธน์พลคนรากหญ้าแบบ เรียลไทม์หรือว่าแบบลงเมื่อไหร่ ติ๊งต่องขึ้นโทรศัพท์ของท่าน กดกระดิ่งได้เลยนะครับแล้วท่านจะได้รับชมคลิปดีๆสิ่งดีๆที่พรรธน์พลคนรากหญ้า เค้นหามาทั่วประเทศเป็นทางเลือกให้กับ FC ทุกคนที่กำลังมองหารถไถไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดหรืออื่นๆใดนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับทุกคนไปกันเลยครับ มาแล้วครับมาแล้ว ไม่เอี่ยมอ่องเลยฮะเก็บสีมาเรียบร้อย อันนี้ ฟอร์ดครับ 6610 นะครับ 6610 นี่ดูกองน้ำมันนะครับกองน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ ข้างล่างนะครับอยู่ใต้พื้นเหยียบคันเร่งนะฮะ ใต้พื้นเบรกนะครับนี่ มาดู serial number กันครับคน อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องครับ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่อง ดูโค้ดเกียร์ D5NN ฮะ D5NN 7006 นะครับ ตัวเกียร์ แล้วก็ มาดู ฝาครอบครับฝาครอบเกียร์ E ครับ E 0 N ฮะ E 0 N 501 EA นะฮะ ดูโค้ดเกียร์ครับ โค้ดเกียร์ก็ E 1 N นะฮะ E 1 N เหมือนกันนะนี่เห็นไหม E 1 N อันนี้เครื่องครับนี่โค้ดเครื่อง E 5ครับ E 5 E 5หรือ E 6นะ E 5 N นะ E 5 N 601 HH 3 8A 14โค้ด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับพวงมาลัย power พวงมาลัยกลางนะครับพวงมาลัยกลางคันนี้พวงมาลัยอยู่กลางนะครับคันชักอยู่กลางอันนี้กระปุกพวงมาลัย power นะครับกระปุกน้ำมัน power
สวยๆนะ
คันหน้าฮะ คันหน้าสวยครับ คันหน้าสวยเลยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับมาดูหู ตัวนี้นะครับนี่หูตัวนี้ ยังไม่แตกนะครับหูตัวนี้ยังไม่แตกไม่มีรอยเชื่อมนะครับนี่หูไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเชื่อมผานเป็นผาน3นะครับ ผาน3ไม่เป็นใครแห่งหลีหรือเปล่านะ มาดูด้านนี้ นี่ ไม่แตกไม่หักนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยครับคันนี้ เปลี่ยนคัน ชักให้ใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนคันชักให้ใหม่ด้วย เห็นไหมทุกคนนี่ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 275,000 นะครับทุกคนครับ 275,000 ถ้าสนใจครับสอบถามมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะ ดูน้ำนะครับมันหมุนไหมฮะ หลุด ดูน้ำ เร่งคันเร่งหน่อยเร่งคันเร่งหน่อย แต่น้ำวนดีนะครับน้ำวนปกตินะ น้ำวนปกติ หนูไอ โอเค ครับไปดัน เดี๋ยวทดสอบเกียร์ทดสอบเกียร์ มาเลยมาเลยต้นเก่าต้นเดิม เดี๋ยวจะดันเช็คระบบเกียร์ให้ดูนะครับทุกคน เกียร์อะไรเกียร์อะไร เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก่อนเลย เอาเลย อัดแรงๆเลยอัดแรงๆ ให้รอบฟรีเลยโอเค เกียร์สองเกียร์สองเกียร์สองอัดแรงๆหน่อย เครื่องแรงๆหน่อย นี่ฮะ นี่เกียร์สองครับ เกียร์สามเกียร์สาม ฟรีฟรีฟรี เกียร์สี่ครับเกียร์สี่ ไม่มีหลุดนะครับเกียร์ดีฮะ นี่ฮะตัวของแท้ต้องแบบนี้ฮะโอเคโอเค ไอ้วิ่งเฉียวเหมือนเดิมสูตรเดิมเดินหน้าถอยหลังเอาให้เร็วที่สุด เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังฮะ มาเลยทามาเจ้ามา โอ้ นี่ครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ถ้าถูกอกถูกใจฮะคลิปนี้ฮะรถคันนี้ ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ ชมการทำงานสักนิดหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะถูกอกถูกใจใครหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ กับคันนี้ครับ 6610 นะครับ ราคา 275,000 บาท ถ้าใครสนใจนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะครับ โทรมาได้เลยที่ 091-599-5498 และ 089-858-9560 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ